น้องดาววีคิดสมาย
ลุงมานี่หน่อย เดี๋ยวใช้คนงานก็ได้ค่ะคุณออม
มาหาใครครับ
ไม่ต้องลุง มีอะไรหนู มาติดต่อใคร
ใครลูกลุง พูดจาดูที่ต่ำที่สูงซะบ้างนะ โน่น ฉันจะให้ไปยกปุ๋ยหลังรถ
ได้หมดแน่
เฮ้ย ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อุ๊ย ข้าวเปียก
โธ่ก็แค่คนงานยกของไม่ได้หรือไง
ค่ะคุณออมสินเหรอคะ อยู่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณชมพู่ ถึงหน้ารีสอร์ทแล้วค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะรีบเข้าไปค่ะ ปาหนัน วันนี้เราต้องปิดจ็อบให้ได้นะ โบนัสสิ้นปีรอเราอยู่
ได้เลยค่ะคุณออมเพราะปุ๋ยของเราอ่ะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ถ้ารีสอร์ทเนี้ยเหมาหมดเราก็จะได้รับโบนัสก้อนโตค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราจะยกเข้าไปยังไงอะ
อ่ะนู่นไงลุงมานี่หน่อย เดี๋ยวใช้คนงานก็ได้ค่ะคุณออม
มาหาใครครับ
ไม่ต้องลุง มีอะไรหนู มาติดต่อใคร
มีสิ ไม่มีจะเรียกเหรอ
ก็พูดมาสิ มีอะไร
หืม
เป็นแค่คนงานอ่ะจะต่อปากต่อคำได้ปะบอกให้ลุกก็ลุกสิ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ มีเรื่องอะไรอะลูก
ใครลูกลุง พูดจาดูที่ต่ำที่สูงซะบ้างนะ โน่น ฉันจะให้ไปยกปุ๋ยหลังรถ
อ๋อ ได้ เดี๋ยวขอเรากินข้าวก่อนนะ มันพักเที่ยงพอดีอะ
ไม่ได้ เดี๋ยวคุณชมพู่รอ ถ้าฉันไม่ได้งานนี้นะ โดน
โอเค โอเค งั้นรอข้าวให้หมดก่อน กินเถอะลุง
สรุปไม่ไปใช่ไหม
ไป แต่รอข้าวหมดก่อน
ได้ รอข้าวหมดใช่ไหม ได้หมดแน่
เฮ้ย ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง อุ๊ย ข้าวเปียก
นี่ พวกหนูสองคน ทำไมจิตใจถึงต่ำตมขนาดนี้
มองหน้าเหรอ จำหน้าฉันไว้ ถ้าไม่แน่จริง อย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
เอ้า คุณออม ไม่เข้าไปข้างในเหรอคะ
ก็ว่าจะเข้าอยู่ละค่ะ แต่คนงานมันขี้เกียจไม่ยอมยกปุ๋ยให้ออมค่ะ
คนไหนเหรอคะคุณออม เดี๋ยวชมพู่จัดการให้ค่ะ
ก็นี่ไงคะ
เออนี่
นี่แหละค่ะ ตัวขี้เกียจเลยเนี่ย
หน้าผมเหมือนตัวขี้เกียจหรือไงคุณชมพู่
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน
ท่านประธานขอบคุณมากๆครับ
วิไม่เป็นไร ไม่ต้องไหว้ผมครับ
ท่านประธานคะ อากาศร้อนเข้าไปข้างในก่อนไหมคะ
โอ้ร้อนจริงๆอะคุณชมพู่ แต่ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนลุง คุณเอาสูตรไปเก็บไว้ในห้องให้ผมก่อน
ค่ะ
ใจมาก
ค่ะ
มาลุงมาทานข้าวด้วยกันกับผมก่อนมา
จะดีเหรอครับท่านประธาน
ดีนะนั่งเลยลุงนั่งเลยครับ มาลุงกินข้าวด้วยกัน นี่แกงของโปรดเลยเนี่ย
ผมชอบนะแกงนี้
อร่อยมากลุง เอ๊ะ รถใครมา
เดี๋ยวผมมาดูให้
ไม่เป็นไรลุง เดี๋ยวเขาก็ไปติดต่อคุณชมพู่เองแหละ กินเถอะลุงกินเถอะ มาขายปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ท่านประธาน
ดี คุณชมพู่
ค่ะท่านประธาน
ยกเลิกปุ๋ยบริษัทนี้ทั้งหมด
ค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน
แล้วเปลี่ยนบริษัทใหม่ทันที
ค่ะท่านประธาน
ไม่นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ฉันไม่ยอมนะ
จำไว้นะครับ คนเราได้เกิดมาเป็นคนทั้งที จงรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เพื่อให้คนอื่นรู้สึกเห็นใจ ดีกว่าไปอวดใหญ่อวดโต ให้คนอื่นมองเราด้วยความสมเพชในกิริยาก้าวร้าวของเรา เพราะสักวันหนึ่งหากเราตกอับจนหมดหนทางจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเลยนะครับ
นี่คุณนี่มันของซื้อของขายจะมาขอชิมฟรีได้ไง ถ้าไม่เอาก็ไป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 
รับกี่ขวดดีคะ งั้นเดี๋ยวฉันเหมาหมดเลย
ฮ่าเหมาหมดเลยเหรอ แบบนี้รวยแน่
น้ำส้มค่ะ น้ำส้มค่ะ
น้ำส้มไหมคะ
10 บาทเลยค่ะ
น้ำส้มไหมคะ
น้ำส้มไหมครับ น้ำส้มขวดละ10 บาทเลยครับคั้นสดๆเลยครับ
น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มไหมคะ10 บาทค่ะขวดละ10 บาทเลยค่ะ พี่โฟมดูดิเขามาตั้งน้ำส้มขายเหมือนเราเลย จริงด้วย ขวดก็เหมือนอะ หืมทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย พี่โฟม
ส้มไหมครับส้มขวดละ10 บาท ส้มคั้นสดๆเลยครับน้ำส้มไหมครับ
นี่พี่ ทำไมต้องมาขายของชนกันด้วยเนี่ย
แล้วจะทำไมผมจะขายอะไรตรงไหนก็ได้มันสิทธิ์ของผม
แต่หนูขายมาก่อนพี่ตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วจะทำไมฉันอยากจะขายบ้างไม่ได้เหรออ๋อกลัวขายไม่ออกละเซ่
หื
พี่โฟมอย่าไปยุ่งกับเขาเลยกลับกันดีกว่าไปเร็ว
ม
คิดว่าอยู่มานานแล้วจะเก๋าเหรอเฮ้ยต้องเจอคนอย่างเรานี่แหละ น้ำส้มไหมครับน้ำส้มขวด10 บาทครับ น้ำส้มไหมครับน้ำส้มขวดละ10 บาทเลยครับ สวัสดีครับเอากี่ขวดดีครับ
ขอชิมก่อนสักขวดได้ไหม
นี่คุณนี่มันของซื้อของขายจะมาขอชิมฟรีได้ไงถ้าไม่เอาก็ไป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  เพิ่งเปิดร้านก็มาเจอลูกค้าแบบนี้เลย
น้ำส้มไหมคะ ชิมได้นะคะ
ชิมได้ด้วยเหรอ ได้ค่ะ ชิมเลย
หืม อร่อยมากเลยนะเนี่ย
รับกี่ขวดดีคะ
งั้นเดี๋ยวฉันเหมาหมดเลย ฮะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮ่าเหมาหมดเลยเหรอ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้า
เท่าไหร่จ๊ะ ทั้งหมด300พอดีค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
นี่คุณชิมฟรีได้นะครับ
ฉันไม่เอาหรอก ชิ
คุณเดี๋ยว
น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มไหมคะ
อ้าว คุณออม มาแต่เช้าเลยนะคะ
วันนี้จะรับกี่ขวดดีคะ เอา300เหมือนเดิมจ้ะ ได้เลยค่ะ
เอาน้ำส้มขวด10 บาทนะราคาเท่าเดิมแต่ขวดใหญ่กว่าเดิมนะ
ฮะ ขวดใหญ่กว่าเดิมแต่ราคาเท่าเดิม เดี๋ยวนะหนู ฉันไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวฉันขอไปดูร้านนู้นก่อน ไหนไหนไหน โห ขวดใหญ่จังเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับขวดใหญ่กว่าเดิมแต่ราคาเท่าร้านนู้นเลยนะครับ
โห จริงเหรอ งั้นฉันเอา300นะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
ขวดใหญ่เนาะ
รสชาติเหมือนเดิมนะครับปริมาณเยอะ นี่ครับ300ครับ
นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ได้เลย ขวดใหญ่ขนาดนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะ
ครับ
ไปแล้วนะ
ถึงจะเป็นร้านเปิดใหม่ก็ขายดีไม่แพ้เจ้าเก่าเลยแหละ
หืม
พี่โฟมปล่อยเขาไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับเขาเลย มาขายของเราต่อดีกว่าค่ะ
น้ำส้มไหมครับ
น้ำส้มไหมครับขวด10 บาทครับขวดใหญ่กว่าเดิมเลยนะครับน้ำส้มไหมครับ อุ้ยน้ำส้มไหมครับพี่น้ำส้มไหมพี่ ทำไมขายหมดแล้วเรายังได้กำไรน้อยอยู่นะ อ๋อขวดมันใหญ่ขึ้นต้นทุนมันก็เลยเพิ่มขึ้นนี่เอง จะทำยังไงให้ต้นทุนมันลดลงนะ อ๋อ ใส่สีผสมอาหารแล้วก็ต้องตามด้วยหัวเชื้อ คนให้เข้ากัน เหมือนเปียบใช้ได้เลยนะเนี่ย แบบนี้รวยแน่
พี่โฟมช่วงนี้เราขายไม่ค่อยดีเลยเนาะ
นั่นน่ะสิถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราคงต้องปิดร้านกันแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะร้อยเราทำอย่างอื่นก็ได้
เรามาช่วยกันขายเถอะ
น้ำส้มไหมคะ
นี่ครับคุณผู้หญิงสั่งเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับ
พอดีจะเอาไปฝากที่บ้านน่ะ
แหมดูท่าที่บ้านจะชอบน้ำส้มนะครับเนี่ยไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
จ้า
แม่แป๊บเดียวเหลือ3 ขวดแล้วเหรอเนี่ยขายดีเหมือนเดิมเลยเรา น้ำส้มไหมครับเหลือ3 ขวดสุดท้ายแล้วครับขวดละ10 บาทเลยครับ
น้ำส้มไหมคะน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มไหมครับ วันนี้คนน้อยจังเลยนะพี่โฟม
นั่นน่ะสิ
เป็นไงบ้างจ๊ะโอ้ยเหลือเยอะเลยนะเนี่ย ให้ฉันช่วยอุดหนุนเอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่กลับไปขายร้านตัวเองเถอะค่ะ
โอ้ยเล่นตัวซะด้วย ไปละ แม่แค่3 ขวดเอง น้ำส้มไหมครับน้ำส้มครับน้ำส้มคั้นสดๆเลยครับ น้ำส้มไหมครับขวด
นี่พ่อค้าเธอเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยคนในบ้านฉันกินปวดท้องทุกคนเลย น้องดาวเขามีเรื่องอะไรกันน่ะเสียงดังโวยวายเลย
เราไปดูกันไหม
ไปสิ
เปล่านะครับมันก็น้ำส้มธรรมดาเลยครับคุณผู้หญิงกินอะไรไปหรือเปล่าครับ
ก็ซื้อน้ำส้มเธอไปนั่นแหละมีเรื่องอะไรกันหรอคะก็พ่อค้าคนนี้นะสิเอาน้ำส้มอะไรมาขายให้ฉันไม่รู้กินไปแล้วก็ท้องเสียกันทั้งบ้านเลย
เฮ้ยเจ๊มาใส่ร้ายร้านผมอย่างนี้มีหลักฐานหรือเปล่า
เอ๊ะ
อย่ามาหัวหมอนะเธอต้องรับผิดชอบ
ทำไมสีน้ำส้มมันดูจางจังนะ
เฮ้ย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่มันน้ำส้มปลอมนี่คะ
ฮะ นี่เธอเอาน้ำส้มปลอมมาขายให้ฉันเหรอ
นี่อย่ามากล่าวหาฉันนะ เธออิจฉาฉันใช่ไหมที่ฉันขายดีกว่าร้านเธออะ
หืม นี่พี่จะไม่ยอมรับดีๆใช่ไหม น้องดาว แจ้งตำรวจเลย
ได้
เอาเลย
ตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่าแจ้งตำรวจเลย ฉันยอมรับผิดแล้ว
หืม แล้วเธอจะรับผิดชอบยังไง
งั้นเดี๋ยวผมจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ก็ได้ครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
แล้วเธอก็ไม่ต้องมาขายน้ำส้มแถวนี้อีกนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
ครับได้ครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมขอโทษนะครับ
ไป งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำส้มร้านเธอแล้วกันนะ